ທີມຊາດລາວໃກ້ຈະເກັບສາມແຕ້ມໄດ້ແລ້ວໃນນັດທຳອິດ ແຕ່ມາພາດເສຍປະຕູໃນນາທີທີ່ເກົ້າສິບບວກຫົກ ເຮັດໃຫ້ຈົບເກມທັງສອງທີມສະເໝີກັນໄປ สอง ประตูต่อ สอง โดยทีมชาติลาวพลาดโอกาสเก็บสามแต้มได้อย่างน่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะ สำหรับแอดมินเองโอ้ก็เสียดายหลายทุกคน มาเสียประตูในนาทีที่ถือว่านาทีบาปนะทุกคน ถ้าหากว่ากรรมการเป่าจบเกมไปแล้วทีมชาติลาวก็คงจะเก็บสามแต้มไปได้แล้วนะทุกคนเนาะ เอาแนวใดก็ตามก่อนจะติดตามรับชมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินนำเนาะทุกคน โดยสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคย ถือว่ามื้อนี้แอดเองก็จะได้นำเอาผลการแข่งขันซีเกมในนัดทำอิฐระหว่างทีมชาติลาวพบกับทีมชาติสิงคโปร์มาให้ทุกคนได้รับชมและฟังนำกันเนาะ สำหรับการแข่งขันในนัดนี้มันเป็นการแข่งขันนัดทำอิฐของกลุ่ม B ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติลาวพบกับทีมชาติสิงคโปร์ โดยสำหรับสถิติก่อนการแข่งขันนั้นถือว่าทีมชาติลาวยังบ่สามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้เลยในซีเกม ซึ่งถือว่าเกมนี้ได้แข่งขันกันในเวลา สิบหกโมงศูนย์ศูนย์ นาทีของมื้อนี้ โดยได้ลงทำการแข่งขันกันอยู่ที่สนามเทียนทงสเตเดียมในเมืองนำดิน โดยสำหรับเกมนี้แฟนบอลชาวลาวที่เป็นนักศึกษาในประเทศเวียดนามนั้น ก็ถือว่าได้มาสนามกันอย่างหลวงหลาย เช่นเดียวกับคนในประเทศเวียดนามเองก็มาให้กำลังใจทีมชาติลาวของพวกเขาอย่างหลวงหลายเช่นกัน ซึ่งว่าเป็นตาที่น่าชื่นชมและประทับใจสุดๆสำหรับเสียงเชียร์ในมื้อนี้ โดยสำหรับเกมนี้ท่านไมเคิลไวท์คู่ฝึกทีมชาติลาวก็ได้จัดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมาดังนี้ ผู้รักษาประตูแก้วอุดรสุวรรณสังโส ส่วนว่ากองหลังสี่คนประกอบมีอนันตสาศรีพงษ์พันธ์ ธนูทองเกียรติณรงค์ลบ กาหารเพชรศรีวิไลและพุทธวงศ์สังวิไล ส่วนว่ากองกลางนั้นไซจันทวีไซคุณพรจับคู่กับพุทธไซโคเจริญ ทางด้านสามประสานด้านเทิงไซดามุดทองคำสวัสดิ์และบุญพระจันทร์บุญกอง โจนี่แหวนประเสริฐเพื่อสนับสนุนเกมบุกให้กับเอกมัยราชจักรที่ยืนค้ำอยู่ทางด้านหน้า โดยส่วนว่ามาเบิ่งสิบเอ็ดตัวจริงทางด้านสิงคโปร์นั้นประกอบมีผู้รักษาประตูนั้นแมนไซฟูนกองหลังสี่คนประกอบมีอดัมไลอัน ซาบินซาโลน ไซอาลูน ส่วนว่ากองกลางนั้นแม่นอาลิสและลีอัน ส่วนว่าซี่ผู้เล่นด้านเทิงประกอบมีไคอาลิส ซีคอส ซุนฟามี โจเอล สำหรับหัวหน้าคู่ฝึกทีมชาติสิงคโปร์นั้นแม่นนาซาลีนาเซอร์ โดยสำหรับเกมการแข่งขันนั้นถือว่าทีมชาติลาวของพวกเขาก็มาในรูปแบบที่ตัวเองถนัดนั่นก็คือการต่อบานเข้าทำและเน้นเจาะทางด้านปีกเป็นส่วนใหญ่ โดยเน้นไปทางด้านฝั่งของโจนี่แหวนประเสริฐในการขึ้นเกม โดยสำหรับรูปเกมการแข่งขันนั้นก็ถือได้ว่าทั้งสองทีมได้เปิดหน้าแลกกันอย่างสูสี ทางด้านทีมชาติลาวนั้นก็ถือว่ามีโอกาสบุกหลายกว่าแต่ยังบ่สามารถจบสกอร์ได้จนมาฮอดนาทีที่สิบสี่เป็นทางด้านทีมชาติลาวที่ยิงนำออกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงประตูสุดสวยของเอกมัยราชจักรและหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็เปลี่ยนกันฮับและเปลี่ยนกันบุกแต่ก็บ่สามารถยิงกันได้จบครึ่งเวลาทำอิฐทีมชาติลาวออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยกลับเข้ามาแข่งขันกันต่อในครึ่งเวลาที่สองก็เป็นทางด้านทีมชาติลาวที่บุกหนักมีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งจนมาได้ประตูนำห่างสองประตูต่อศูนย์จากการยิงของโจนี่แหวนประเสริฐในนาทีที่สี่สิบเก้าโดยสำหรับลูกนี้เองก็ถือว่าโจนี่เองจบได้อย่างเด็ดขาดหลาย หลังจากนั้นเกมนำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติลาวแล้ว แต่สิงคโปร์เองก็มาสร้างดราม่าท้ายเกม โดยมาได้ประตูในนาทีที่แปดสิบ สิบเก้า ຈາກການສະກັດບານບໍ່ເດັດຂາດຂອງກອງຫຼັງທີມຊາດລາວ ແລະມາໄດ້ປະຕູຕີສະເໝີ ສອງສອງ ໃນນາທີທີ່ທົດເຈັບ ເກົ້າສິບບວກຫົກ ເຮັດໃຫ້ຈົບເກມທັງສອງທີມສະເໝີກັນໄປ ແບ່ງກັນໄປຄົນລະໜຶ່ງແຕ້ມ ຊຶ່ງກໍຖືວ່າບໍ່ເປັນໜ້າທີ່ພໍໃຈສຳລັບແຟນບານຊາວລາວຫຼາຍຄົນກໍອາດຈະຕັ້ງຄຳຖາມກ່ຽວກັບວ່າເວລາໃນການທົດເຈັບນັ້ນແມ່ນເກີນມາຕັ້ງວ່ານາທີກວ່າແລ້ວ ແຕ່ກຳມະການກໍຍັງບໍ່ເປົ່າຈົບຈັກເທື່ອ ຈົນທີມຊາດສິງກະໂປນັ້ນມາຍິງປະຕູຕີສະເໝີທີມຊາດລາວໄດ້ ຈົນເຮັດໃຫ້ແຟນບານຊາວລາວເຊັງໄປຕາມໆກັນ ສ່ວນວ່າແອດເອງກໍຖືວ່າຮູ້ສຶກບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບທຸກໆຄົນ ຖືວ່າອີກໜ້ອຍດຽວນະທີມຊາດລາວຈະເກັບສາມແຕ້ມໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ກໍນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ແນວໃດກໍຕາມກໍຖືວ່າທີມຊາດລາວຂອງພວກເຮົາກໍຖືວ່າຫຼິ້ນໄດ້ດີຫຼາຍ ແລະໄດ້ໃຈແຟນບານແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບນັກເຕະທີ່ແອດເອງຄິດວ່າຫຼິ້ນດີແລະໂດດເດັ່ນກວ່າໝູ່ໃນນັດນີ້ກໍໜ້າຈະແມ່ນໂຈນີ້ແຫວນປະເສີດ ໂດຍຖືວ່າຫຼິ້ນໄດ້ດີຕາມມາດຕະຖານຫຼາຍ ແລະກໍໄປກັບບານໄດ້ດີ ຊຶ່ງໄດ້ສ້າງສຽງຮືຮາໄດ້ຕະຫຼອດ ເຖິງວ່າຈະຮອດນາທີທີ່ທ້າຍໆແລ້ວ ແຕ່ໂຈນີ້ເອງກໍຍັງສະປີດໜີກອງຫຼັງສິງກະໂປໄປໄດ້ໃຫ້ເຫັນຫຼາຍຕໍ່ຫຼາຍຄັ້ງ ຖືວ່າໜ້າຈະເປັນ Man of the Match ສຳລັບນັດນີ້ເລີຍກໍວ່າໄດ້ ສ່ວນວ່າຄົນອື່ນໆພາຍໃນທີມກໍຖືວ່າສຸດຍອດເຊັ່ນກັນ ທຸກຄົນພາກັນສູ້ ສູ້ເພື່ອປະເທດຊາດແລະຕັ້ງໃຈຫຼິ້ນ ຖືວ່າທີມຊາດລາວຊຸດນີ້ມາຖືກທາງແລ້ວ ໂດຍສ່ວນວ່າສຸດທ້າຍນີ້ເຖິງວ່າທີມຊາດລາວຂອງພວກເຮົາຈະສະເໝີກໍຕາມ ເຮົາມາລຸ້ນແລະຮ່ວມຊົມຮ່ວມເຊຍໃຫ້ກຳລັງໃຈທີມຊາດລາວກັນຕໍ່ໃນນັດຕໍ່ໄປທີ່ຈະພົບກັບກຳປູເຈຍໃນວັນຈັນທີເກົ້າທີ່ຈະມາເຖິງນີ້ ເພື່ອທີ່ຈະສາມາດເກັບແຕ້ມໄດ້ໃນນັດຕໍ່ໄປ ສຳລັບສຸດທ້າຍນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າຂໍຂອບໃຈ.